พระราม 9 ข่าวเช้า
คุณโรสมาแล้วนะคะ
ครับ
กับข่าวต่างประเทศค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่สวิทสวัสดีค่ะพี่แดงค่ะ
เป็นไงฮะเจ้าชายซาอุค่ะ
สวัสดีครับ
ก็เป็นอะไรที่น่ากลัวนะคะเราเห็นแต่ในหนังนะเวลา
ใช่ตกใจมากอืม
ไม่น่าเชื่อนะ
ปล้นรถขนเงินเนี่ยนะแต่ว่าที่ฝรั่งเศสเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเจ้าชายซาอุเมื่อวานนี้เนี่ยโลกต้องตะลึงเลยแล้วทั้งหมดเนี่ยใช้
อืม เออ
ครับ
เวลา 2-3 วินาทีเท่านั้นเองแล้วก็ทำการแบบแยบยลมากเดี๋ยวไปดูกัน
โอ้โห อืม
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะสถานการณ์ในต่างประเทศวันนี้ก่อนไปดูเรื่องของปล้นรถขนเงินของเจ้าชายซาอุนะคะอัปเดตข่าวใหญ่กันก่อนนะคะข่าวที่ทำให้คนทั้งโลกเนี่ยต้องหันไปมองสหรัฐอเมริกาอีกครั้งนะว่าวันนี้สังคมอเมริกันเนี่ยยังคงเต็มไปด้วยการแบ่งแยกและเหยียดสีผิวนะคะที่เมืองเฟอร์กูสันใกล้ๆกับเซนต์หลุยส์รัฐมิสซูรีของสหรัฐอเมริกาเราได้เห็นเหตุจลาจลเผาบ้านเผาเมืองนะคะหลังจากที่ตำรวจผิวขาวไปยิงวัยรุ่นผิวสีน้องไมเคิลบราวน์18 ปีเนี่ยจนเสียชีวิตทั้งที่เด็กวัยรุ่นผู้นี้เนี่ยยกมือขึ้นเหนือศีรษะบอกว่ายอมแพ้ยอมแพ้สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้นะคะเหตุจลาจลเนี่ยคุมไม่อยู่
And I concluded that he was shot at least
จน ผู้ว่าการรัฐมิสซูรีนะคะเจนิกสันเนี่ยต้องส่ง
6 times. We've got one to the very top of the head, the apex.
National Guard ก็คือทหารกองกำลังพิทักษ์ชาติทหารกอง หนุนที่ดูแลความสงบเรียบร้อยต่างๆ
We've got one that entered just above the right eyebrow.
ประจำรัฐเนี่ย ออกลาดตระเวนไปทั่วทั้งเมือง แล้วนะคะเพราะว่า
We've got one
ตำรวจในท้องถิ่นเนี่ยเอาไม่อยู่แล้ว
that entered the top
เพราะ ว่าวัยรุ่นผิวสีแล้วก็คนผิวสีทั้ง
part of the right arm. We've got a graze wound,
หลายที่โกรธแค้นเนี่ยพากัน
a superficial graze wound
ไม่พอใจอย่างยิ่งที่ตำรวจผิวขาวทำแบบ
to the middle part of the right arm.
นี้นะคะนี่ผลการชันสูตรพลิกศพ เนี่ย
Shot could come from the back,
โดยนักชันสูตรศพ ชื่อดังจาก
because if I'm standing here
นครนิวยอร์กเนี่ยมาชันสูตรศพ
walking along
น้องวัยรุ่นผิวสีคนนี้บอกว่า
and get shot from that direction and see I pull my arm back in that same general area.
ตำรวจผิวขาวเนี่ยกระหน่ำ ยิงเข้าไปนะคะ ทั้งหมดเนี่ย 6 นัด
The arm is a very mobile part of the body.
ด้วยกันในจำนวนนี้ 2 นัดเนี่ยเข้าไปที่ศีรษะอีก
So it also could have
4 นัดเนี่ยอยู่ตามลำตัวนะเขาบอกว่ากระสุนตามลำตัวยังมีโอกาสรอดชีวิตแต่ 2 นัดที่เจาะเข้าไปที่ศีรษะเนี่ยไม่รอดแน่ๆนี่คือพ่อแม่ของน้องที่เสียชีวิตนะคะบอกว่าอเมริกาเนี่ยอยู่เฉยไม่ได้นะคะจะต้องสอบสวนเรื่องนี้ซึ่งประธานาธิบดีบารักโอบามาก็ออกแถลงการเลยบอกว่าขอให้สังคมอเมริกันเนี่ยมีเอกภาพนะคะอย่าใช้ความรุนแรงและเขาจะดูแลจัดการไม่ให้ตำรวจผิวขาวเนี่ย ใช้กำลังเกินกว่าเหตุโดยเด็ดขาดจะต้องมีการลงโทษซึ่งตำรวจโหดรายนี้ขณะนี้ก็พักงานอยู่แต่ได้รับเงินเดือนนะคะซึ่งขณะนี้เนี่ยสถานการณ์ก็ดีขึ้นหลังจากที่เอากองกำลังพิทักษ์ชาติเนี่ยเข้ามาดูแลความสงบในเมืองนี้นะคะ ไปติดตามสถานการณ์ในอิรักกันบ้างนะคะก็กำลังพยายามที่จะบดขยี้กองกำลังไอซิสนะคะที่รุกคืบเข้าไปที่เมืองทางตอนเหนือของประเทศที่เขาเข้าไปยึดเมืองโมซุลเอาไว้ได้ตั้งแต่เมื่อหลายเดือนก่อนและที่สำคัญเนี่ยไปยึดเขื่อนซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงทั้งเรื่องของชลประทานในเรื่องของไฟฟ้าทางภาคเหนือของอิรักทั้งหมดนะคะเมื่อวานนี้ก็มีการเคลมกันไปเคลมกันมานะคะทางกองทัพอิรักที่ไปจับมือกับกลุ่มนักรบชาวเคิร์ดเพชเมอร์กาบอกว่าสามารถยึดเขื่อนแห่งนี้กลับคืนมาได้แล้วนี่เขื่อนใหญ่ที่สุดในประเทศอิรักเลยนะคะต้องเอาคืนมาให้ได้ซึ่ง เมื่อวานนี้เนี่ยกองทัพของอิรักแล้วก็กลุ่มชาวเคิร์ดเพชเมอร์กาบอกว่ายึดมาได้หลังจากที่กองกำลังสหรัฐเนี่ยเปิดการโจมตีทางอากาศกรุยทางให้แต่ว่านักข่าวท้องถิ่น BBC เขาลงไปพื้นที่นะคะไปดูเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขื่อนนี่มันยังไม่ได้แตกนะคือกองกำลังไอซิสเนี่ยมันยังยึดเขื่อนนี้เอาไว้ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยกองกำลังของสหรัฐอเมริกาอิรักแล้วก็นักรบชาวเคิร์ดเนี่ยคงจะต้องผนึกกำลังกันอีกเยอะนี่ขนาด3ประสานเนี่ยยังเอาไม่อยู่เลยนะคะเขายังบอกยังมีการสู้รบเนี่ยเกิดขึ้นแล้วสหรัฐอเมริกาเนี่ยบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยก็คงจะต้องยิงอีกยาวแม้ว่าอเมริกาวันนี้ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งในสงครามอิรักมากนะคะเปิดการโจมตีทางอากาศก็จริงแต่ช่วยเหลือเนี่ยอย่างจำกัดเท่านั้นเองนะคะเข้าไปเต็มตัวไม่ได้เพราะว่าเพิ่งจะถอนกำลังออกมาก็คงจะต้องอีกยาวทีเดียวนะคะกว่าที่จะจัดการไอซิสได้ เอาละค่ะไปดูเหตุการณ์ปล้นรถขนเงินอุก